ข้างล่างเห็นบ้านนะหนึ่งหลัง
พบเป้าหมายแล้ว เช็ครอบนอกก่อน
โอเค หลังบ้านเคลียร์นะตอนนี้
คุณซุงมาตามผม เดี๋ยวคุณซุงเราจะเข้าไปในบ้านคุณซุงนำเลยเดี๋ยว
หน้าบ้าน
marksman คุ้มกันไว้
ครับ
รับทราบรับทราบ
เคลื่อนที่นำไปก่อนเลยเข้าไปข้างในบ้าน เคลื่อนที่ช้า
ซ้ายเคลียร์
Advance on the lodge.
ทางขวายังเคลียร์
Stay alert.
Yo, I'm placing a mine.
เหมือนต้องใช้ไม้
Yo, I'm planting a mine.
เหมือนต้องใช้ไม้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ผมได้วางไม้ดักทางเราไปทางตามทางไว้เผื่อมีคนรอบเข้ามา
ประตูนี้เหมือนจะต้องใช้ระเบิด C2 ยัดเข้าไป C2 อะ
พลิกล็อก ทำไมมันขึ้นให้พลิกล็อก
ใช้ C2 C4 C4 แปะเข้าไปเราจะ
C4 เค C4
I got the demo set.
โอเคถอนก่อนถอนถอยมา โอเคพร้อมละ
กดใช้ไงอะ
กด G ค้าง
โอเค3 2 1มาไปฟังก่อน
อ๋อเข้าใจละ ตายแล้วคิดว่าต้องใช้ C2
มัน alert แล้วมัน alert แล้ว
Move in. Watch those doorways and corners.
ผมคิดว่าต้องใช้ C2 ไง ทางซ้าย ซ้ายประตูเปิด
ขวามีประตู
โอเค เข้าเคลียร์ประตูทางซ้าย
สับสับ
มาร์คแมนคุ้มกันข้างนอกด้วย
ซ้ายตื้นนะ
ทราบ
ฝั่งซ้ายตื้น
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ห้องเคลียร์
คิดว่าต้องใช้ C2 ไง เคลื่อนที่ ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
เคลื่อนที่ต่อไป
ขวาตัน
เคลื่อน บันไดทางลง
สับ
เซต
ใต้บันไดไม่มี
เคลียร์มุมซ้ายเคลียร์
This must be where Sandoval cashed in.
นำ
Bowman said they kept him alive for 47 hours.
Tough son of a bitch held out for a long time.
เคลียร์ ซ้ายเคลียร์
I feel like he was waiting for us to come get him, and we're real
ขวา ประตูเปิด
ทราบเขา เคลียร์ประตูขวา
fucking late. Time to make it right.
ซ้ายมุมอับมองมันชัดเจนไหมเคลียร์
ขวาคน
ทราบ
มันเป็นห้องมีกระจกอะ
ใช่มันมองไม่เห็นข้างนอกยิงทะลุไม่ได้มันจะมองไม่เห็นเรา
ไม่รู้ว่ายิงทะลุได้ปะ โอเค
เราต้องก้มเอาเคลื่อน
โอเคโอเค
I met. I was afraid of image
ซ้ายเคลียร์ ก้มมา
ไปไปไป
นำเลยนำเลยนำเลย
until I could see myself through your eyes.
Diablo. Just now when I was breaking that man's hands, I was imagining that he had tried to touch you.
Come on, you're such a jealous man.
เดี๋ยวทางหน้าเคลียร์ มีประตู
ประตูปิด
And each finger I broke was punishment for a sin those hands had
โอเคผมพร้อมแล้ว เตรียมเข้าชาร์จนะ
พร้อม
committed against you.
โอเค
Gordo,
3 2 1 เอา
you're
go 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 attack down ขวาไม่เคลียร์ attack ขวา
Christ almighty!
ขวาเพียบ
Yuri is down.
attack down เคลื่อนที่
I got eyes on a mounted weapon. Yuri and Polito have been terminated.
You know how in the movies people always act like revenge isn't satisfying?
ซ้ายมีบันไดทางลง
Like it doesn't make them feel any better?
ทางซ้าย เคลียร์
Sure.
สามสาม
Well, I feel fucking great.
ลัง regroup
โอเค set
Taking out that lovey-dovey horror show also earned us some points with the locals.
switching loading
Make contact when you find something new.
เคลื่อนลงไปทาง ซ้าย
Bowman out.
ติดอะไรวะเนี่ย
เคลื่อนที่ช้า นำ
วิ่ง ลงต่อ
จับซ้าย ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์ มีมุมหักศอก
ขวาตัน
ซ้ายเคลียร์
ห้องเคลียร์ ห้องชั้นล่างเคลียร์พบศพ มันให้หาข้อมูล intel อะไรสักอย่างปะ ดูก่อน ภารกิจเคลียร์แล้วเนี่ย เดี๋ยว
ไม่เคลียร์
ไม่ทำอะไร
re-clearing อีกรอบหนึ่งภารกิจเราเคลียร์ละ re-clearing อีกรอบหนึ่งไป
ไป
ขนาดมาขนาดมา
ตามอยู่ นำละ
ไปเคลื่อนที่ไปประตูซ้าย Marksman สองคนกำลังออกไปข้างนอก เปลี่ยน
รับทราบ ออกได้ออกได้ปลอดโปร่ง
ครับ กำลังตอนนี้กำลัง re-clearing room อีกครั้งหนึ่ง
ผมมองไม่เห็นซ้ายประตูบัง
เคลื่อนที่ซ้ายทางขวาทัน เคลียร์
เคลียร์ บันไดขึ้น เคลียร์
เคลื่อนที่
ออกประตูหน้าละ
รอ เคลื่อน
ออกได้
ข้างนอกเคลียร์ไหมข้างนอก
เคลียร์เคลียร์
ทราบ ไปเลย โอเค
อ่า หน้าลานหน้าบ้าน ทาง north ระยะประมาณ50 เมตรผมเห็นฮอจอดอยู่
ทราบเห็นละ
โอเคเราจะคุมพื้นที่ให้ marksman ลงมาได้เลย
โอเค
เซตพื้นที่ก่อนเซตพื้นที่ก่อน ปล่อย marksman ลงมาก่อน โอเค
โอเคพอละ
มาเลยซุ่ม ไป ภารกิจต่อไป
I got this. I'll pilot.
พอขึ้นเลย โอเค